ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมจริงๆต้องมีศีทน ฮะ ต้องมีศีลแล้วก็ขันติ ฮะ แล้วก็เป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา แล้วก็เป็นศีลสมาธิปัญญาในลำดับต่อไปเห็นไหม จนสิ้นแห่งทุกข์ เห็นไหม จนไปเจอมโนราเห็นไหม เจอใจตัวเองอ่ะแหละ คือเหตุแห่งทุกข์ มันไวไหมล่ะความคิดปรุงแต่งเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยธรรมะเนี่ย อนิจจาวัตสังขารา อนิจจาวัตสังขาราอุปายวัตธัมมิโนอุปชิตวานิรุสันติเตสังอุปสโมสุโข ฮะ ไม่ใช่ไปเอาไปพาดแล้วไปดึงออกจากงานศพ ชักอนิจจาอย่างนี้เหรอ ฮะ อนิจจาวัฏสังขารา ก็ลองแปลดูสิ อนิจจา อนิจจังนั่นเอง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เห็นไหม อนิจจังไม่เที่ยง วัฏสังขารา วัฏก็ไม่สิ้นสุด สังขาราก็สังขารไง ความคิดเนี่ย ฮะ ไม่เที่ยงไม่มีสิ้นสุด ฮะ มันไปไปซักอนิจจาจากศพตรงไหนอะตรงนั้นอะจริงไหมถ้าแปลจริงๆเอา ฮะ อุปชิอุปชิตวาเรรุสันติเอเมเตสังวูปัสโมสุโข สงบจากสังขารปรุงแต่งนี่แหละเห็นไหมเป็นสุขอย่างยิ่ง ฮะ แปลแบบแบบหลงตาไปเลยเนี่ยสงบจากสังขารจากความคิดนี่แหละ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานศพเหรอเห็นไหม มึงก็ไปสวดมาติกาเนี่ยงานศพเนี่ยมาติกาแปลว่าหัวข้อ เกี่ยวอะไรมาติกาเนี่ยแปลว่าหัวข้อ เห็นไหม ไปสวดมาติกาอย่างเงี้ย สวดทำไมอ่ะคนตายจะได้ยินรู้เหรอ สวดให้คนเป็นฟังเหรอรู้เรื่องหรือกินแต่เหล้าเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ ลองดูสิกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเห็นไหม กุศล กุศล อกุศลอกุศล อัพยากตาธรรมา ต่อไปก็ละทั้งกุศลละอกุศล ฮะ วิจาราธรรมาวิตกวิจารละเข้าไปเห็นไหมวิตกวิจารเป็นฌานหนึ่งไหม ปีติสักตาสมาฌานสองไหม สุขสักตาธรรมาฌานสามเอา อุเบกขาธรรมาฌานสี่ไหม มันเกี่ยวอะไรกับงานศพอ่ะ พูดถึงเรื่องสมาธิเรื่องฌานนั่นน่ะ ผู้รู้ไม่เชื่อก็แปลให้ฟังหน่อยสิเอากุศลธรรมมาพยากตาธรรมมา ฮะ มันเป็นธรรมะ ท่านสอนแบบละเอียดเลยนะสอนเรื่องสมาธิเรื่องฌานเลยมันเกี่ยวอะไรกับงานศพ ฮะ อย่างเหตุปัจจโยเนี่ยเอา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย เหตุปัจจโยทุกอย่างเกิดจากเหตุ เหตุดีผลดีเหตุไม่ดีผลไม่ดีเอา ฮะ มันเกี่ยวอะไรล่ะเป็นคำสอนคำเทศ ที่เตือนสติแทงลึกลงไปสู่จิตใจของเราชาวพุทธเรานักปฏิบัติเรา ถ้าเรามาสวดเอาเงินกันเอาซองขาวกันอยู่เงี้ยลองดูสิ ฮะ ศาสนาเอามาใช้แค่นี้เหรอ ฮะ ธรรมะอันประเสริฐนี้ก็จะถูกม่านแห่งประเพณีบ้างความไม่รู้นี่แหละบังเข้าไป ฮะ